สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องครูบอส
บอ
Channel กับรายการ Cover Dance Tutorial นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับพวกเราสองคนครูเพลงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูสามค่ะ
วันนี้ด้วยความ special เพราะว่าเพลงที่เราจะสอนในวันนี้นะคะ เป็นเพลงผู้หญิง เย้ วันนี้เราจะสอนเพลงอะไรกันคะครูสาม
เพลง More and More ค่ะ
อ่าของ
Twice
ยาก็คือว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราได้ทำการ reaction เพลงนี้ไปนะคะ เราก็เลยอยากจะเอาเพลงนี้สอนเต้นให้เพื่อนๆได้เต้นตามด้วยกันได้ด้วยใช่ไหมคะ
อยากเต้นแล้วเนี่ย
โอ้ยอยากเต้นแล้วใช่ไหม
ใช่ อยากเต้นแล้ว <laughs> อยากสอนแล้ว
อ่ะโอเค โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลย
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คลิปนี้เราจะปรับเป็น mirror ให้ทุกคนแล้วนะคะ ปิ้ง โอเค อันนี้มือซ้าย อันนี้มือขวา ขาขวา ขาซ้าย โอเค มาเริ่มท่าแรก ท่อนฮุกนะคะ จะเป็นหมุนมือ เก็บมือ แล้วก็ อ่า
ขออีกหนึ่งอ่าขออีกหนึ่ง
ขออีกหนึ่ง อ่าใช่อีกรอบหนึ่งค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หมุน เก็บ แอน โอเค ท่าต่อไปจะเป็นวาดมือค่ะ ไปด้านซ้าย ไปด้านขวา แล้วก็หมุน สไลด์ โอเค อีกรอบหนึ่งช้าๆ ตั้งแต่แรกนะคะ
โอเคค่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด หมุน เก็บ
ไป
แอนหนึ่ง สอง
สองสาม
สาม สี่โอเค
สี่
คราวนี้เรามาต่อเลย เป็น ห้า
ห้า
and อ่ะหก
and หก
อีกนิดนึง and เจ็ด
and เจ็ด
แล้วก็เอามือมาด้วยกัน แปด โอเค ช้าๆ ตั้งแต่แรกเนาะ
ได้ค่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด ไป
ห้า
and
ขออีกหนึ่งไป
หนึ่ง สอง
สองสาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า and a หก
อ่ะหก
and เจ็ด
เจ็ด
แปด
โอเค ต่อเลยนะคะ เป็นเราจะยกสะโพกซ้าย หนึ่ง สอง ขวา แล้วก็เอามือขวาปัด สาม แล้วก็ลง แอนสี่ ช้าๆนะคะ เอาตั้งแต่ตรงแปดไป
แป ด
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม แอนสี่ โอเค ต่อเลยนะคะ ท่านี้จะยากนิดนึง จะเป็นยกขาซ้าย ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
มือนี้เราจะขยับตลอด
ได้เคาะเคาะไป
ชี้ชี้เคาะเคาะโอเค อีกรอบหนึ่ง ห้า หก เจ็ด และแปด
และแปด
อันนี้คือ part หนึ่งของเรานะคะ ทวนกันอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด ไป
ค่ะ ขออีกหนึ่ง
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า and หก and เจ็ดแปด more สองสาม and สี่ห้าหกเจ็ดแปด and
โอเค เรามาเริ่มกันที่ part สองนะคะ เราจะจบที่แปด and ไป
หนึ่ง and
สอง
and
สาม
and
สี่อันนี้ทุกคนจับไหล่ด้วยนะคะ แล้วก็ยกมือขึ้น
วาดขึ้นมา
อีกรอบหนึ่งแล้วต่อเลยห้า หก เจ็ดไป
แปด and หนึ่ง and สอง and
สาม
and สี่
คราวนี้ลูบตูด
ตูด
ปัด
ปัดปัด ตู
ลูบอีกรอบหนึ่งและถอย
ด ถอย อ่า
ช้าๆนะคะห้า หก เจ็ด
แปด and หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ห้า หก and เจ็ดแปด
อ่าต่ออีกนิดนึง เป็น more and more แล้วก็ชึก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 อ่าตามเพลงเลย
โอเค
แล้วก็ต่ออีกนิดนึง
เราจะกรีดก่อน
กรีดก่อน
อ่ากรีดตื้อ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 เย้
จบกันแล้ว
สุดยอดมาก
เรามาทวนกันดีกว่าตั้งแต่แรก ตอนเริ่มเลยห้า หก เจ็ด แปด
ตื้อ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 มอหนึ่งสองไปสามสี่ห้า and หก and เจ็ดแปด more and more and สี่ไปห้าหกเจ็ดแปด and หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ห้าหก and เจ็ดแปด more and more จิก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 วืบตื้อดืดตื้อเย้
ได้แล้ว
สุดยอดมากวู้ฮู้วู้ฮู้
ลองเร็วขึ้นไหม
อ่ะ เร็วขึ้นค่ะ
นิดหนึ่งห้า หก เจ็ด แปด
ตื้อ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 มอหนึ่งสองสามสี่ห้า and หก and เจ็ดแปด more and more สี่ห้าหกเจ็ดแปด and หนึ่งเฮสองเฮสามเฮสี่ห้าหกเจ็ดแปด more and more จิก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 ฝืดมาเดอตืออ่า จบไปแล้วนะคะกับท่าในวันนี้เนาะก็คือท่อนฮุกของเพลง More and More ของวง Twice นะคะ ก็ใครที่เต้นได้แล้วเต้นตามพวกเราได้แล้ว สอง คนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแค่ part หนึ่งของคลิปเพลงนี้เท่านั้น พอใครเต้นได้ปุ๊บ ก็เตรียมตัวไปเข้าเพลงกันเลย ที่คลิปต่อไปเป็น part สองนะคะ ก็จะมีทั้งความเร็วแบบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คือช้าลงมาหน่อยอ่าให้ทุกคนซ้อม และความเร็วระดับปกติเป็น speed norm แบบ speed normal เลย
แล้วก็สุดท้ายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
และก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง
KRU BOSS
Channel
Channel กันด้วยนะคะ เย้ เจอกัน